เฮ้ยไม่ให้กูเล่นจริงเหรอเพื่อน เอา เดี๋ยวเจอแล้วล่ะเพราะว่าเนี่ยมาขึ้นมา 2คนละ
นี่ฮะ แต่ตั้งรับกว้างมากนะตอนนี้
ได้เล่นสักที <laughs> รอมันเกือบ10 นาทีปะคนดูรอนานมากอ่ะ โอ้โหวันท็อป monster ไหวเฮีย ขออนุญาต monster เลยละกัน Monster Collection อุ้ย เดินเพลินไปหน่อย โทษทีฟรีเลยกูตัวนี้ เอ้า นึกว่าของเพื่อน เฮียแล้ว โอ้โดนยามีไอ้เหี้ยเอ้ย คุยเอ้ยกูโดนยามี โอ้โห คุยทีเดียวตาย เฮีย แพ้หลอกตาติดละไอสัตว์ดูแข่ง อ่ะกูเล่นก่อนเฮีย โหบิงไม่ทัน เฮ้ยล็อกอู้ทำไมไม่ล็อกพี่มิดวะไอ้สัตว์มันไปล็อกตัวนู้น โอ้โหสัตว์โดน GTR มันตายปะ เออมันตายอยู่โอเคอย่างงี้คุ้ม โอ้โหบิงไม่ทัน สัตว์เอ้ยสวยพี่วิทย์ โอเค อ่ะแล้วกูอยู่กับบาสเตียนนะดิ โอเค กว่าให้หนึ่ง
慌てるな、まだ2つも残っとるではないか。勝負はこれからじゃ。敵の一人を完全に脱落させた。見事な勝利じゃ。
เดี๋ยวต้องรอดูตารางคะแนนรวมครับว่าณตอนนี้ ห่างกันแค่ไหนนะครับผม คือโอ้โหนี่ไงแล้วก็ได้ไป6น็อกดาวน์นะ เท่ากับว่าเหมือนแบบ ยิงคนเดียวเลยนะตรงนี้แต่ว่าเป็น ตัวละ100 damage 100 damage
ใช่โอ
เฮ้ย้
ย top 5 player
เมลลิน
เฮ้ย99เหรอ
99 สาธุ
สาธุ
7
เฮ้ยหัวเราะใส่พี่บอล
ดู
555
หรือเปล่า
จัดดูจัด
หัวเราะใส่พี่บอลเหรอ
เฮ้ย 5555
เฮ้ยแพ้ถ้าเด็ดอะไม่มีแพ้
อย่างเงี้ยเหรอ
แต่ผมแบ่ง
แบ่ง
แบ่งให้อาร์ตเหรอจะ
ไม่ใช่แบ่งวิทย์เป็นวันวัน
อ๋อแต่อาร์ตเขาจะด้วยไง
วันละเท่าไหร่
วันละพี
ไม่
<laughs>
โอ้ยโอ้โห
500มา
ใช่
เชี่ย
ปีนึงยังไม่หมดเลย
โอ้ย
แล้วมาดู FW ไม่เกี่ยว C7
FW รอดแล้วครับ FW รอดแล้ว
269 GTA
เรียบร้อย จัดไปน้อง
ฟูเซน 254ฟูเซนไม่
โอเซน 254ก็ยังมีโอกาส
ได้
มึงกับกูคู่กันไม่มีแพ้
ทั น
บวก
ใช่ใช่ใช่
อยู่บวก
นะดูลุ้นมิดเกม
ดูยาก
ถ้าทำได้
ท้ายหน่อยเด็กนี่กูก็ดูอยู่
47 ก็ต้องลุ้นเลยนะ
กูก็ต้องเอาตรงนี้เหมือนกัน
ทำมา
กูต้องเอาตรงนี้เหมือนกันมึงดูดิบาสเตียนมึงให้บาสเตียนมันหยุดเล่นดิ
ด้วย
จะไปตรงไหนก่อน
บักอีกแล้ว
เฮ้ยแล้วมันมาตัดดีเย่เลย จริงฮะ
2517มาละบาสเตียนตามกูมาละ
ในเกมนี้
จากกูนำขาด100 แต้ม
ไม่มีกัน
ดีนะเมื่อกี้ไม่แบบบั๊มหนึ่งยิงหนึ่ง
เฮ้ยมึงไม่ให้กูเล่นจริงหรอ
นะบอกเลย
บาสเตียนก็ไม่ได้เล่นนะเนี่ยรอเหมือนกัน
บอกเลยมีคนหัว
ดิโอ้เลยชลบุรีกับฟูเซนมาเจอกันนะแล้วฟูเซนยังมีโอกาสอยู่นะ
โฟกัส เจอเจียงว่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ย
ย
อาเปอร์อุ้ยแต่มุมนี้
ย แต่ลูกได้แล้วเป็นเอ็มเอชบุรีก่อนครับผมได้น้องบอโบสไปฟูเซนก็ยังมีลุ้น
โอ้โหเสี่ยวไปหมดเลย
ใช่ฮะ
เอาจริงเกมนี้เสี่ยวมาก
เดี๋ยวทุกดอกเลยเหรอ
คือมีจากภาพตรงบริเวณที่ชาร์เปอร์กับ
เฮ้ยโอ้โหเฮียยังแสบ
MiTH อยู่แล้วมีคิวบิกขึ้นมาแล้วมากิไปได้ทักทีครับผมเอาไปอีกหนึ่งด้วยจับแจ๊บไปได้อาซิมอฟ
สวยใบขวัญกูเอาให้
โอ้ยปิดฉากนะ
ลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพครับ
นี่นะต้องลากแรงพอยแล้วครับผมแต่ว่า
น่าจะไม่ ได้แล้วไม่ทันละ
ต้องยังไงต้อง
โอ้โห
โอ้ยเฮียหันผิดทาง
อะไรมากนะในการไฟช่วงต้นเกมนะเพราะหัวตารางยังอยู่ครบครับ
เสียดายว่าช็อตนี้
ครับ
น่าจะได้อีกตัวหนึ่งก่อนตายไง
แมตช์กัน
คุณนี่แฮตทริกเลยนะวันนี้
แฮตทริกลุงเบิร์กเลยอะ
แฮตทริกเลยนะ
สวย
ไม่งงนะใคร
รู้จักแต่ลุง
เฮ้ยเหี้ยบัตเตียจะแซงกูเนี่ยไอสัตว์
มารีกุ๊กกันก่อนครับผมแวมไพร์
หายไปแล้ว4คนนะครับผม
ใช่ครับ
คือ ต้องเก็บข้อมูลดีๆเลยนะ
ตอนนี้เป็น
เก็บข้อมูลลงไหน
3
ลงฮาร์ดดิสก์ครับ ฮาร์ดดิสก์นะ
โอ้ ทัวร์นาเมนต์นี้กระดาษหมดนะทำไมได้มีประกาศให้มันจบ
ไหลอ่ะ
อุ้ยเฮีย
ไม่ใช่
ควรมา skill ใส่กูตายเฉย
นะ
วงไปไหน
แต่มันเมื่อกี้มันไอ้นี่ไปละ
ขวาฮะ
โอ้โห
ขวาเนี่ยไม่ รอดูครับผมฟูวูดครับขยับก่อนแล้วฮะตอนนี้ ค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไป ตัดมาที่แอตแทกออราวครับผม
เอาไม่เห็นไอ้สัตว์
จะเลือก ลายทางด้านซ้ายมือหรือเปล่า นี่ฮะ
ตายฟรีอีกแล้วเชี่ยเสียดายชีวิตนี้ว่ะ
นี่ครับเมื่อสักครู่ชาร์เปอร์สุดท้ายนะ
อันนี้ไล่ไก่เลยนะ
ไม่เอาเลยเหรอคุณเอาเลยเหรออุ้ยแล้วจะชนกันเองปฐมพงษ์เหลือ
เฮ้ย
ไม่มันเคยจะแบบนี้บ่อยนะปีที่แล้วอะ
หนึ่ง เอเมเดสครับ
ละเอียดเกินนะเอ็มไอเล่นขอบวงไม่เคยเห็นเล่นแบบนี้มาก่อน
เปลี่ยนสไตล์เล่นไม่ใช่เรื่องดีนะระหว่างการที่แข่งขันอยู่ผมบอก
ทำไมอ่ะทำไมกูใช้ skill ไม่ได้กูงงว่ะ
วงละเล่นกันอันนี้คือความคิดของเรานะฮะท่านผู้ชมฮะ เพราะในเกมครับผม
ดิฟโชว์มาเลยแถวลาว ไปฮะขยับต่อ
โอ้โห
ขวาเนี่ยไม่ไปขึ้นบนเลยสุด
โหวงไปไกลจัดแล้วเรา
โอ
เลย
อยู่ไหนอะ
้ยแวมไพร์
เราต้องเคลื่อนเอ้ยแต่เคลื่อนไม่ยาก
เรียน
ดี
มาก
ไหมนะ
เย่
อ๋อ
โอ้ยแต่
ไม่ยากมากไม่ยากมากได้ลุ้นอยู่
ความสำเร็จเหรอ
โอเค เหลือคนเดียวเหรอ โหกูเล่นยากนะถ้าเหลือคนเดียวอะ ทำไมมันใช้ไม่ได้วะกูงงว่ะคนดู มันเป็นอะไรอะทำไมมันใช้ไม่ได้อะกูบั๊กอะไรอะ หลายรอบแล้วคือตัวนี้ผมไม่น่าตายฟรีเว้ยผมบอกตรง
ได้วิวหิวอะไร
หิวมาชิตา
หิวมาชิตะ
นี่
เอาดีโอ้แล้วหมุนมาทางนี้เจอกับ FW แล้วโอ้จันโมเมนต์นะไปได้แล้วเจมซ่าน่ารักครับน็อกดาวน์ไป
เฮ้ย โอ้โห kill feed ทุก kill feed ที่ขึ้นมา ใจหายหมดเลยแล้วโอ้สุดท้ายไม่ได้เล่นที่เอาแล้วที่เจเกมมิ่งเก็บออกจากเกม
ไม่ยอมอ่ะ
เจอาได้หวาคิวน้องดาวลงไปครับผม
ครับ
ใช่ครับผมตอนนี้โอ้แต่ละทีมใช่ฮะ โอ้ยจัดโมเมนต์ครับปาระเบิดใส่เพื่อนเก่าอย่างโยชิชลบุรีครับผม
เก่า
58
ดันขึ้นมาเก็บเลย
แต่ยังไม่เดินนะมุมนี้เราครอสกันอยู่นะ
ใช่ครับ
วงไปไหนอะยังไม่ไปใช่ป่ะวง
เท่าไหร่
ยัง อีก40วินาทีครับ
แล้วขึ้นสูงมาเห็น
เวลาเห็น โอ้ยดึงไม่ลง
เฮ้ยไฟช็อตไม่ดีฮะไม่โดนเลย โอ้เพื่อนรักกันเลยสองคนนี้
อันนี้ยิงเรียกนะ
แล้วแปดมา
ยิงเรียกก่อนนี่ไง
ไหนมองขวา
พอเต้นขึ้นได้ไหม FW นี้รอดแล้วนะครับผม
ใช่ฮะ
ลงมาบอลเต็มดึงจังหวะมาแล้วว่าคิวปิด JKR
ไม่ทำ
วงบนอีกทีหนึ่งบันเทิงไป
แล้ววง
ว้าวเอาดิวาวดันแวมไพร์วง
โอ้โห
เฮ้ย
วาวแวมอยู่กลางวงฮะ
แต่ดีที่อยู่ในวงนะฮะท่านผู้ชมฮะ ทีมที่ลุ้นมี3ทีมที่อยู่นอกวงมิดแอตแทกลาวทีไฟสวยที่สุดในวงนี้นะสำหรับ3ทีม
ขอบเลย
โอเค
นี้ก่อน
นำมาวันละ
ทีไฟยังคงเป็น
อย่า spoil นะเว้ยคนดูเฮียกูดูสายทอดสดไม่ได้
เอกจะรู้ผลแล้วครับ
ครับ
ใช่
มาลงนั้นครับผม